สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ก็เจอกันอยู่นา สิบสอง ไร่นะครับ วันนี้ก็จะพา เอฟ ซี ทุกท่านมาชมบรรยากาศ การเกี่ยวข้าวนะครับ เมื่อคืนก็มีช้างพ่อใหญ่มานะครับ เดินมาตามทางนะครับ ดึงเอาข้าว อยู่ข้างทางนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยขนาดนา สิบสอง ไร่นะครับ ยังมาถึงนะครับ ก็ไม่อยากจะไว้นานนะครับ รถเกี่ยวมาใกล้แล้วครับ ก็เลยอยากจะเกี่ยวให้มันเสร็จ จะได้ ไปไหนมาไหนก็จะได้ไปสะดวกนะครับ ไม่ต้องพะวงอีกนะครับ ครับยังไงก็ติดตามชมบรรยากาศต่อไปครับ นี่นะครับทางหมู่บ้านนะครับ นี่ร่องรอยช้างพ่อใหญ่มาเมื่อคืนครับ นี่มาดึงเอาข้าวอยู่นิดหนึ่งนะครับ เขาอาจจะไม่กล้าลงไปมั้งครับ กลัวติดโหลมหรือเปล่าหรือยังไงไม่รู้ครับนี่รอยดึงไปครับ จะเดินไปนู่นแหละครับ เขาจะเดินมาจากฝั่งนี้นะครับ เดินตามทางมาครับ น้ำเต็มสระเลยครับ แต่เป็น ตรงนี้เป็น ที่นาของน้าเนาะครับ เขาขุดสระไว้ครับ แต่ฝั่งนี้เป็น ของแม่นะครับ ยาวถึงทางนู้นครับ แต่ว่าน้าก็ไม่ได้ทำครับ แบบผมก็ทำทำนาอยู่นะครับ ครับตอนนี้ก็ได้มาเกี่ยวข้าวอยู่นาสิบสองไร่แล้วนะครับ ก็ รอมาหลายวันครับรอรถเกี่ยวมาหลายวันครับก็ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาได้เกี่ยวข้าวแล้วนะครับเลยพา เอฟ ซี ทุกท่านมาชมบรรยากาศ ในการเกี่ยวข้าวนาสิบสองไร่ของผมวันนี้นะครับ ครับ จะยาวถึงนู้นเลยครับ โทรเรียกก็มาเลยครับ นายคนเดินป่าครับ มาแล้วครับ ก็จะให้นายมาขนข้าวให้นะครับ นี่แหละครับ มีอะไร นายเขาช่วย support ตลอดครับ มาแล้วครับ ตอนนี้นายก็มาถึงแล้วครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องซีทุกท่านครับ
ครับตอนนี้ก็ได้ เกือบแถวหนึ่งแล้วนะครับ นาบิ้งนี้ไม่ค่อยมีข้าวครับ บิ้งนี้ไม่มีน้ำใส่นะครับก็เลยไม่ค่อยมีข้าวครับ ก็จะไล่ไปโน้นนะครับรถนายก็รออยู่โน้นนะครับ อยู่ตรงนี้ก็เหลือไม่กี่เจ้าครับเหลือก็เจ้าผมกับข้างๆอีกแปลงหนึ่งแค่นั้นเองครับ นอกนั้นเขาก็เสร็จหมดแล้วครับ นี่ก็ไล่จากบิ้งบนนะครับลงหาข้างล่างนะครับ รถมันจะเอียงเอียงนะครับ มันจะจมครับ ไล่จากบิ้งบนหาข้างล่างนะครับเหลืออยู่นะครับ จะไปแล้วนะครับ ถ้าบิ้งนี้เสร็จก็เหลืออีกสองบิ้งนะครับ หนึ่งสองสามสี่สี่บิ้งยังได้ถึงอุ้มเลยครับ วันนี้ก็จะเอาข้าวไปถ่ายก่อนนะครับ รถนายก็เตรียม standby รออยู่แล้วนะครับ นี่ก็รจนาก็มาถึงแล้วนะครับ นายก็รออยู่ เซฟไว้ให้ขึ้นได้น้ำ
ฮะ
เซฟไว้ให้ขึ้นให้น้ำ
ผู้ใด
เซฟ ครับรจนา <laughs> นี่เป็นข้าวมะลิขาวนะครับ แต่อยู่นาดงหนองมะกอกจะเป็นข้าวมะลิแดงครับ นี่ก็หมดไป สี่บิ้งแล้วครับ เหลืออีกสองบิ้งครับ นายเขาช่วย support ทุกอย่างเลยครับ ก็จะมีเหลืออยู่สองบิ้งนะครับนาที่มีน้ำ บิ้งนี้ก็จะยากหน่อยครับเพราะว่าน้ำ รอดูครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่ก็เหลือบิ้งที่ยากที่สุดนะครับ เหลือบิ้งสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ดู ตอนนี้ก็เหลือบิ้งยากนะครับบิ้งสุดท้ายแล้วครับ เพราะว่ามีน้ำอยู่นะครับ ไปดูครับ จะได้ เหลือหรือเปล่านะครับ พอเสร็จจากนี้ก็จะไปเกี่ยวไปอยู่ฝั่งทางโน้นนี่นะครับเป็นของน้าเนาะครับ
เป็นแบบ
ครับตอนนี้เมื่อกี้ก็เสร็จแล้วนะครับก็เลยเอาข้าวมาเทนะครับจะตากนะครับ ดำๆนี้เปียกน้ำนะครับ
นายเลิกกับบอ
เอาข้าวมาเทแล้วนะครับก็จะกลับไปช่วยน้าต่อนะครับ
ห้ามเทน้ำห้ามจมน้ำ ห้ามจมน้ำ
ครับตอนนี้ก็เกี่ยวเสร็จแล้วนะครับเอาข้าวไปลง ไปตากแล้วนะครับ ก็ เรือของน้านะครับ ฝั่งข้างเหมือง
สวัสดีค่ะ
<laughs>
ได้เห็นไหมเด้อ เคยตัด ไว้ไปใส่ล่ะไปหาหนูเหรอวะ
นู่นหมูฝอยวิ่งไปตามนายพรานล่าหนูอยู่นู่น
โอ้ยเกือบอันนี้งาม งามขนาดเลย
ตรงนี้กำลังเกิดเกิดง่ามกันในช่วงนี้
อืม
นี่ ทิศทางมุมนี้แล้วส่งให้น้าหน่อย เนี่ย ถ่ายเลยปั๊บ
โชเฟอร์เหนื่อยไหมโชเฟอร์
เหนื่อยครับเหนื่อยนิดหน่อยแต่นิดหน่อยนิดหน่อย
สู้สู้
เวลาถอนแล้ว ตกไฟหมักบังเนอะ
โอ้ บ้านบ้าน
ตกไฟเที่ยวหมักบังเนอะ ไฟก็ มันยิงทางเพมาวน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 เราปีนอบแล้วจ้าไม่ไปมือเลยเชียร์อะไรไม่เชียร์อะไรเราเพเลยเลย ยืนเต้นเต้นเต้น
โอ้เม็ด อันนี้ข้าวของน้านะครับเม็ดข้าวสวยมากเลยครับ
แล้วที่ เด้อไม่ใช่มาเกิดจ้าหน่อยนะเบาวิวเลยโยนได้สู้เลยคนนั้นคนลุกไป ตัวไง
ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ ก็ฝั่งนู้นก็เกี่ยวหมดแล้วนะครับ เมื่อวานก่อนก็ช้างแผ่ก็มาถึงนี่ครับ มาถึงหัวนานะครับ ช้างแผ่มาถึงนี้หมดครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศตอนค่ำนะครับ ก็ ของผมก็เกี่ยวเสร็จแล้วนะครับก็รอของน้านะครับ ก็ต้องมาช่วยนะครับ บรรยากาศชะยามค่ำครับนาสิบสองไร่ครับวิวสวยเหมือนกันครับไม่แพ้น้องมะกอกครับ นี่ครับรถนายกับรถรจนานะครับมาคอยช่วยครับ ตอนนี้ผมก็มาถึง <coughs> นาดุงหนองมะกอกแล้วนะครับ ก็รู้สึกความเป็นห่วงข้าวอยู่หนองมะกอกเหมือนกันนะครับ หลังหลังจากไปเก็บเกี่ยวอยู่ ข้าวอยู่นาสิบสองไร่นะครับ ก็ ตอนนี้เป็นห่วงข้าวอยู่ นาดงหนองมะกอกก็เลยมา ดึกที่ไหนก็ต้องมาครับ เป็นห่วงครับ เผลอไม่ได้ครับ ครับยังไงก็ต้องขออนุญาต เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ต้องมาลาคลิปคลิปนี้นะครับ ดึก อยู่ที่นาดุงหนองมะกอกนะครับ ครับก็สุดท้ายนี้ก็ ขอให้ เอฟ ซี ท่านจงมีแต่ความสุขครับ คิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนา มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไปไหนมาไหนขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีอยู่ตอนนี้นะครับ ครับยังไงผมก็ต้องขอลา เอฟ ซี ทุกท่านแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ